สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีมากมายครับ
สวัสดีไก่กองครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเวทีทอง
เวทีทอง
ทุกวันอาทิตย์ครับเวลาบ่ายโมง 15ทางช่อง Workpoint กดเลข 23 เจอกันตรงนี้เลยครับ
วันนี้เราก็จะพูดคุยเอาใจเด็กๆกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับความดื้อ
ครับ อ่าฮะ
อยากจะรู้ว่าความดื้อด้านไหนที่ควรได้รับเหรียญทองเพราะจริงๆนะพี่แจ๊ดผมเป็นเด็กที่ไม่ค่อยดื้อเลยแต่ถ้าพูดถึงความดื้อผมจะนึกถึงอาม่าผม
เพราะคุณสนิทกับอาม่ามาก
สนิทกับอาม่ามากอาม่าเนี่ยผู้สูงอายุทุกๆคนจะเหมือนกันเลยคือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาจะไม่ยอมไปโรงพยาบาลมีวันหนึ่งผมตกใจมากเลย
ใช่ใช่ อืม อืม อืม
อาม่าเดินมาหาเอาองอาม่าแย่แล้วอ่ะ
อืม
เอานิ้วแจะตรงนี้อาม่าก็เจ็บ
อืม
แต่ตรงนี้อาม่าก็เจ็บผมตกใจมากอาม่าไปหาหมอเลย
คือแตะตรงไหนก็เจ็บไปหมดเลย
แต่ตรงไหนก็เจ็บไปหมดเลยแย่แล้วอาม่าไปหาหมออาม่าไม่ไปหาหมออาม่าไม่เป็นอะไรไม่เป็นได้ยังไงแต่ตรงไหนก็เจ็บมาบอกเลยจำขึ้นใจเลย
อ่า อืม อ่า อืม
ที่ไม่เป็นอะไรอ่ะนิ้วอาม่าเป็นแผล
อ๋อจิ้มตรงไหนก็เจ็บไปหมด่
ใช อันนี้โอเคป่าวะ ได้ปะ
ดี เราก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ เราเรียงคำพูดอะไรมาทุกอย่างเราเรียงทุกอย่างมาหมดแล้วแหละสุดท้ายเนี่ยปลายทางมันจะเป็นยังไงช่างมันอุ่นช่างมันมันก็ฮา มันก็ฮานี่เขาก็ฮาเขาสนุกกัน
แต่อันนี้ได้กองมาช่วยก็โอเคนะ
ชึงชังชึงชังหน่อย
วันหลังถ้ากองไม่ได้เปิด Transformer เลย
ทำไมอ่ะ
มีออปติมัสพร้อม
นี่ไปไงเงียบดอกสอง
เอาเว้ยขยันเล่นเว้ย
ไม่เป็นไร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 เฉียบขาด
พูดถึงเรื่องดื้อคุณอะเรื่องดื้อเป็นไงอะเราอะเรื่องดื้อ
ฮะ เอาเป็นการเป็นงานเลยนะ
เป็นการเป็นงานเลย
ผมเนี่ยคือ ดื้อ เงียบตั้งแต่เด็กแล้วด้วยพ่อเนี่ยอยากให้เรียน ไม่เรียนแต่เมียผมดื้อได้เหรียญทองนะดื้อถึงขนาดผมต้องเงียบอะ
เมียดื้อเรื่องอะไรบ้าง เขาดื้อยังไง
ผู้หญิงเนี่ยแปลกชอบซื้อลิปสติกซื้อหนึ่งนั่นซื้อนั่นแล้วแท่งไม่ได้ถูกๆ
แทงอะไร
ไปบูธนั้นบูธนี่แท่งเป็นพันอะใช่ป่ะแล้วก็นั่งถามแจง ซื้อลิปสติกอะไรนักหนาวะเนี่ยแท่งเป็นพันเนี่ยมึงรู้ไหมที่มึงมี20กว่าแท่งเนี่ยมึงซื้อทีวีได้เครื่องเลยนะหันมาตอบว่าอะไรวะ
ตอบว่า
เวลาปากแห้งมึงเอาทีวีมาทาปากสิ ก็กลายเป็นว่าเราก็เลยไม่กล้าเถียง
โอ้เถียงไม่ได้เลยเรื่องจริงด้วยนะ
ครับดูสิครับถูๆไถๆไปจนได้
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเรามาดูแขกรับเชิญดีกว่า
แขกรับเชิญของเราคนนี้เนี่ยเขาดื้อสมัยก่อนเขาเคยทำงานธนาคารนะมีเงินเดือนด้วย แต่ความใฝ่ฝันอยากจะเป็นตลก
ก็เลยดื้อพยายามขวนขวายจนได้เป็นตลกทุกวันนี้
คนนี้ก็น่ายกย่องให้ได้เหรียญทองเหมือนกันนะครับผมพบกับตลกเมืองลิงคิงก่อนบ่ายครับ
ครับ
นี่คุณเมื่อกี้คุณเพลงเขามาคุณก็ยืนเฉยๆ
มันเป็นท่าเต้นของผมอยู่แล้ว
อะไรนะ
มันเป็นท่าเต้นของผมอยู่แล้ว
โอ้นึกว่าดูคอนเสิร์ตพรศักดิ์ส่องแสง มันล้วงกระเป๋าอะไรกันเนี่ย
แต่ว่าคุณเอาข้อมูลจากไหนครับว่าผมเคยทำงานธนาคาร
อ้าวพี่ชายผมบอก
ผู้จัดการศูนย์รถยนต์
อ๋อเหรออะไรที่คุณคิดว่าดื้อจนได้ดี จนได้เหรียญทอง
ดื้อจนได้ดีก็คือดื้อจากพ่อเพราะตอนนั้นพ่อ
ตอบแบบเสียงพระพยอม
ตอนนั้นอาตมาก็ดื้อ ไม่ยอมฟังโยมพ่อโยมพ่อเนี่ยอยากจะให้อาตมาไปเป็นวิศวะ แต่อาตมาเกิดไปเป็นวิศวะซะก่อน
อ๋อไปแวะทางข้างทาง
ไปแวะข้างทางมีลูกมีเมียซะก่อนอาตมาก็เลยดันด้นตัวเองเรียนจบมาแล้วก็เป็นผู้จัดการศูนย์รถยนต์แล้วก็อยากจะเข้ามาในวงการตอนนั้นโยมพ่อก็ไม่สนับสนุนอาตมา
ตอบแบบสุทธิชัยหยุ่น
ครับวันที่ผมจะลาออกครับพ่อผมก็บอกว่าคุณเป็นผู้จัดการศูนย์รถยนต์อยู่แล้ว
ตอบแบบเสียงพิเศษ
ตอนนั้นเนี่ยนะผมเล่นตลกเพียงแค่5 นาทีเนี่ยนะคนดูเนี่ยรู้สึกเหมือน14 ครั้งเลยนะแล้วเพื่อนๆนะผมก็พยายามเล่นไปทุกคนถ้าใครไม่ได้ดูตลกของผมเนี่ยจะรู้สึกสมสารทรมานแทบขาดใจ
แล้วตอนไปเล่นทุกครั้งเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไง
แล้วบรรยากาศตอนนั้นมันก็เป็นยังไงทุกคนเขาดูผมเขาก็หัวเราะอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้ดีแล้วกูไม่ต้องปูมึงรับคนเดียวเลยเต็มๆมึงเอาคนเดียวเลยคิงมึงคนเดียวเลย ได้ข่าวว่าตอนนี้ไป เล่นภาพยนตร์ด้วยของ Workpoint
เล่นภาพยนตร์เรื่องมิสเตอร์ดื้อ
รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็นเพื่อนของพ่อพระเอก เป็นเพื่อนต่างวัย
ครับ
พี่ภละเพื่อนเนี่ยเขาเป็นพ่อพระเอก
พลพล
แต่ว่าเป็นภละเพื่อนของผม
อ๋อ
ครับผม
เอ๊ะตายแล้วผมไม่รู้อะไรเลยเมื่อกี้ ขอโทษด้วยขอโทษแล้วไงต่อ
ก็คอยแบบว่าเป็นคู่กัดคู่เที่ยวคู่ดื่มกันอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยก็พูดสำเนียงเนอๆสำเนียงประจวบ เล่นด้วยกัน
ก็ตรงเลยตรง character คุณเลยนะ
ครับผม
ครับผมวันที่อะไรฮะฉายเมื่อไหร่
วันที่ 18 กันยายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์สามารถ ไปซื้อบัตรกันได้นะครับรีบไปดูนะครับต้องรีบบอกได้เลยภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องรีบไปดู
ครับผมเพราะว่า
เข้าชั่วโมงเดียวออกครับผม
อยู่นานหน่อยก็ได้
ออกมาซื้อป๊อปคอร์นเข้าไปนั่งกินต่อ
มันกำลังบันเทิงนะ
ผมกับภาพยนตร์เรื่อง
มิสเตอร์ดื้อกันท่าเหรียญทอง
ครับผมฝากติดตามคุณคิงด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับคุณคิง
ขอบคุณครับ
มาพบกับคนนี้คนนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ดื้อจนได้เหรียญทองเหมือนกันเดี๋ยวมาถามเขาดูว่าเพราะไอ้ผลอะไรถึงได้มาประสบความสำเร็จได้จนถึงวันนี้
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมพบกับไอ้เจมส์ครับ
ไม่จริง
เคลียร์ใจก่อนทำไมเรียกเจมส์
จริงๆเขาที่เจมส์ฟอร์กิลุน
ที่สวีเดน
สวีเดน
ที่สวีเดนเขาชื่อนั้นวงผมได้ไปเล่น ที่สวีเดนพอดีเล่นสวีเดนพอดี เนี่ยคุณแจ๊ดเนี่ยพี่เนี่ยมีน้องนะเนี่ยเป็นตอนนี้เขาไปเป็นเขาเป็นนักแสดงอยู่ที่นู่นแล้วเขาเป็นเด็กที่นี่แหละใครฮะ เขาชื่อเจมอ่ะอ๋อแล้วก็อ๋อไอ้เจมดีเจเจมมาเหรอบอกไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่คนเขาตัวสูงๆอะตัวแบบตัวดำๆหน่อยผิวดำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยแปลกๆแล้วใครวะนู่นนี่นั่นเรารู้จักอ่ะแม่พี่ขอดูรูปหน่อยนี่ไงเจมนี่ไงเจมเห็นไปโอ้โหรูปอีแขสง่าเลย เหมือนไมเคิลแจ็คสันเล่นกล้ามอ่ะ สมัยนี้ยังดูดีหน่อยนะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหไปดูรูปตอนหนุ่มกูนึกว่า50
เป็นไง
เซน
เรื่องดื้อ
เรื่องดื้อ
ประสบการณ์ดื้อก่อน
ดื้อ น่าจะเป็นความแพ้ไม่เป็น ถึงแม้รู้ว่าตัวเองแพ้ก็ยังแบบถูๆไถๆไปอะไรอย่างเงี้ยเถียงแบบอยากชนะบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
คุณรับบทเป็นอะไรในหนังเรื่อง
แล้วนี้ฮะ
ทำไมคุณข้ามอยู่ดีๆไปภาพยนตร์เฉยเลยให้เขาเล่าประสบการณ์
อะไรนะ
เดี๋ยว
ดื้อก่อน
คุณเป็นแขกรับเชิญคุณต้องตามพิธีกรสิผมเป็นพิธีกร
เนี่ยเห็นไหมพี่เขาพูดถูก
ครับผมตอนนี้
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เลี้ยงหลานเป็นยังไงบ้าง
โอ้เลี้ยงหลานดีค่ะน่ารักโตมีความสุขมาก
เข้าเมื่อไหร่ครับภาพยนตร์
แพ้กัน
ไอ้บ้า
ไม่เกี่ยว
ข้ามไปข้ามมา
คุณไปเอา inspire มาจากใคร
ฮะ
คนเรามันต้องมีจุดยืนของตัวเองภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวไหน
อ๋อเป็นแนวแบบโรแมนติกแล้วก็ comedy ค่ะ
ทำไมชีวิตคุณถึงได้แบบเป็นคนดื้อมีเรื่องราวเกี่ยวกับการดื้อไหม
เป็นคนที่แพ้ไม่เป็นนะพี่เพราะว่ายังไงก็อยากชนะถึงรู้ว่าตัวเองผิดก็ขอชนะนิดนึงให้ได้เถียงอย่างเงี้ยเถอะ
แล้วเรื่องมิสเตอร์ดื้อเนี่ยคุณรับบทเป็นอะไร
แล้วบทเป็นเพื่อนนางเอกค่ะก็เป็นเพื่อนที่ร่วมงานกันเราก็จะเห็นหมดเลยว่าแบบเฮ้ยนางเอกรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องความรักชอบใครใครมาชอบนางเอกแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้หมดเลย
ครับ
ครับผมแล้วคุณเคยไปนอนเขาใหญ่แล้วคนคิดว่าคุณเป็นฟืนอะไรเคยไปมีไหม มีไหมถามดู
พี่แจ๊ดไปเหยียดผิวเขาได้ยังไง
อันนี้ผมถามไปเฉย คิดว่ากำลังนอนไม่ได้เกียร์บอกว่ากำลังนอนอยู่อะไรก็เฮ้ยฟืนหรือเปล่าวะ มีไหม
ไม่ ส่วนมากคนไม่คิดว่าเป็นฟืนหรอกส่วนมากคนคิดว่าเป็นถ่านมากกว่า
อ๋อครับผมเวลาคุณไปตามร้านเหล้าอะไรเงี้ยเวลากำลังจะเดินเข้าร้านอย่างเงี้ยมีแบบพวกโต๊ะแขกอะไรไล่คุณคิดว่าคุณมาขายถั่วอะไรเงี้ยเคยมีไหม เคยมีไหม
ไม่ใช่อบัง คนไม่ใช่อบัง
ฮะแฟนคุณนี่เป็นฝรั่งใช่ไหม
ไม่มี เป็นฝรั่งค่ะ
เพราะคุณเป็นสัญชาติอะไรฮะแฟนคุณอ่ะ
สวีดิชค่ะ
อ๋อที่นี่เรียกสวีดิชอ๋อแสดงว่าที่ไทยนี่ก็มีประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศคุณเนี่ยไออุตรดิตถ์อะ
โอ้หัวไวจังเลยอ่ะโอ้ของเขาดีอ่ะ
เฮ้ยเขามาว่ะวันนี้
สนุกสนานแน่นอนครับคุณแขเชิญเลย
ครับ
คนที่สามเป็นใครอ่ะ
คนนี้นี่ก็น่าจะเป็น อีกคนหนึ่งนะที่น่าจับตามองนะ
ครับ
คนนี้ก็เป็นเด็กวัยรุ่นน่ารักอีกหนึ่งท่านนะครับผมก็แสดงหนังเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับผมเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับพบกับคุณเอิร์ธธวัชครับ เอ้ยจริงๆเออเข้าวงการมันตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
16มั้งพี่
16นะ
ครับ
คุณไม่ได้ดูอ่ะหนังเขาดังกระจาย
ผมเคยดูว่า
ซักรีดอ่ะ
ฮะซักรีดเออแล้วตอนนั้นคุณเล่นซักรีดตอน ซักรีดตอนอายุเท่าไหร่แล้วหนังซักรีดเนี่ยตอนนั้นมัน
มาซักซีดพี่
ฮะอ๋อซักซีด
เนี่ยเอาของผมไปฮาเฉยเลยนะ
กูไม่ได้อยู่ล่างมือเจ้า กูต้องเอาคืนบ้างไอ้คุณชีวิตคุณเนี่ย ดื้อจนได้เหรียญทองมีไหมที่ผ่านมา
มีเรื่องเล่นเกมเนี่ยครับ
เป็นยังไงบ้างเอิร์ธเล่าให้ฟังหน่อย
คุณติดเกมอะไรส่วนใหญ่
ROV
เฮ้ยเขาติดเกมเราติดอะไร
ติดอะไรโอ้โปไม่ทันว่ะ อันนี้เร็วจริงอันนี้ยอมรับ มันเร็วแบบเร็วมาก อะไร อย่าทำอย่างนี้คุณนะมึง อะไรไง
เราดื้อจนที่เราอยากเป็นนักกีฬาด้วยพี่แล้วเราตอนนี้เราไปแข่งเราก็แบบได้รางวัลมาบ้างอะไร
เฮ้ยคือแข่ง e-sport
ใช่เลย
ROV นี่เลย
ไปตามออฟไลน์รายการเล็กๆตามต่างจังหวัดบ้างบางทีในกรุงเทพเขาจัดก็ไปอะไรเงี้ย
โอ้โหแต่ว่าบางทีก็ถือว่า
เก่งก็
น่านับถือ
ดื้อเล่นเกมขยันทำจนสุดทางนะฮะ
เอิร์ธเรื่องนี้เอิร์ธเป็นเพื่อนพระเอก
ครับ
ในบทคุณ character คุณเป็นไง
ก็เป็นเพื่อนพระเอกพี่
เป็นเพื่อนพระเอกนะฮะเฮ้ย Ten Fight Ten ของคุณไหมเนี่ยมึงไง
ฮะเคยไปดูเห็นหุ่นน้องเขายังเอาจริงถอดมาตรงนี้สาวๆกรี๊ดเลยนะ
โอ้โหกรี๊ดเลยเหรอเพราะว่าโอ๊ค six pack เยอะ
สะดือดำมาดิ
อ๋อ เอ้ยนี่ชอบ
ดี
วันนี้พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วคุณเอิร์ธเชิญเลย
นี่ฮะพี่แจ๊ดนะครับรวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยากไปเห็นพวกเขาทั้ง3คนนะครับเจอกันแน่นอนนะครับภาพยนตร์เรื่องมิสเตอร์ดื้อกันท่าเหรียญทอง
ครับผมวันที่18กันยายนนี้
ใช่ครับ
ผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ผมช่วงหน้าฮะเดี๋ยวพวกเขาทั้ง3คนจะมาแข่งเกมกันมาลุ้นว่าใครจะได้ชิงทองกับเราครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับพวกเรา
เวทีทอง
ภาพนี้นะฮะง่ายมากครับมี4พยางค์ด้วยกันพร้อมแล้วเริ่มครับ
กระจกหน้าต่าง
ไม่มีเลยครับ
อุ้ยไม่มี
4พยางค์ครับ
หัว
ตาพี่แขนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
รูปเหมือน
ไม่ใช่ครับ
รูปสะท้อน
พร้อมแล้วเริ่มครับ
รูป ดำ
มีคำว่าดำครับดำพยางค์สุดท้าย
รูปอะไรดำวะ ครับไม่รูป